สิบ ปีก่อนไอน์สไตน์ได้คำนวณว่าวัตถุที่เคลื่อนผ่านอวกาศเวลาควรจะทำให้เกิดการกระเพื่อมเหมือนกับคลื่นในบ่อน้ำ ตอนแรกไอน์สไตน์คิดว่าคลื่นเหล่านี้น่าจะมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะวัดได้ อันที่จริงในชีวิตของเขาเองก็ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงไหม ดังประโยคนี้ ถ้าคุณถามฉันว่ามีคลื่นความโน้มถ่วงหรือไม่ ฉันตอบว่าฉันไม่รู้ แต่มันเป็นปัญหาที่น่าสนใจมาก แต่ไลเชื่อว่าคลื่นความโน้มถ่วงนั้นมีอยู่จริง และเขาต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการพยายามตามหามัน เขาจึงคิดค้นระบบที่สามารถตรวจจับคลื่นเล็กๆ ในอวกาศเวลาได้ ระบบนี้เรียกว่าการรบกวนด้วยเลเซอร์ หรือ Laser Interferometry แนวคิดก็คือมีกระบอกที่ยิงเลเซอร์ออกไป และมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Beam Splitter ที่ใช้สำหรับแยกแสงออกเป็นสองทาง โดยครึ่งหนึ่งของแสงแต่ละส่วนจะเดินทางต่อไปยังกระจกที่